สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องความดันโลหิตสูงนะครับ จากมุมมองที่แบบน่าสนใจมากๆ จากวิดีโอ YouTube ชิ้นหนึ่ง คือเขาเสนอแนวคิดที่อาจจะเอ่อสวนทางกับความเข้าใจเดิมๆของหลายคนเลย
ใช่ค่ะ เป็นแนวคิดที่ท้าทายเหมือนกันนะคะ เพราะปกติเราจะเข้าใจว่าความดันสูงส่วนใหญ่เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นแบบไม่ทราบสาเหตุ essential hypertension ที่เราเรียกกัน แต่วิดีโอนี้เขาชี้ไปเลยว่าอาจจะมีต้นตอหลักๆ แค่อย่างเดียว
ครับ แล้วมันทำให้เราต้องกลับมาคิดกันใหม่เลยนะ ซึ่งแหล่งข้อมูลนี้เขาชี้เป้าไปที่ภาวะดื้อต่ออินซูลิน หรือ insulin resistance นี่แหละครับ ว่าเป็นตัวการสำคัญ
อ๋อค่ะ
เขาอธิบายว่าภาวะนี้มันส่งผลกระทบโดยตรงเลยนะ กับตัวรับอินซูลินที่อยู่บนเอ่อผนังหลอดเลือดชั้นใน
ที่เรียกว่า endothelium อะค่ะ
ใช่ครับ endothelium
ซึ่งพอตัวรับอินซูลินตรงนี้มันทำงานเพี้ยนไปหรือดื้ออินซูลินเนี่ย ผลก็คือหลอดเลือดแดงของเรา มันเหมือนจะเสียความสามารถในการคลายตัวไป
อือหือ
คือมันคลายตัวได้ไม่ดีเท่าที่ควรทำให้หลอดเลือดมันเอ่อแข็งตัวขึ้น ความดันข้างในก็เลยสูงตาม
ครับ แล้วมีอีกจุดที่แบบน่าสนใจมาก ๆ คือเขาพูดถึงเกราะป้องกันบาง ๆ ที่เคลือบผนังหลอดเลือดด้านในไว้อีกที
ค่ะ
เรียกว่า glycocalyx
เออ glycocalyx
นึกภาพง่าย ๆ อาจจะเหมือนสารเคลือบกันติดบนกระทะอะไรแบบนั้นนะครับ
ค่ะค่ะ เข้าใจค่ะ
ทำหน้าที่ปกป้องผนังหลอดเลือด
แต่ประเด็นคือไอ้เกราะที่ว่าเนี่ย glycocalyx เนี่ยมันค่อนข้างจะบอบบางนะคะ แล้วมันก็ไวต่อความเสียหายจากเอ่อระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงเกินไปโดยเฉพาะพวกกลูโคสฟรุกโตส
อ๋อ น้ำตาลนี่เอง
ใช่ค่ะพอน้ำตาลสูงนานๆ ต่อเนื่อง เกราะนี้ก็จะค่อยๆสึกกร่อนไปเสียหายไป
แล้วพอเกราะนี้เสียหายแล้วครับ มันจะเกิดอะไรตามมา
ทีนี้ก็เป็นเรื่องเลยสิคะ ตามข้อมูลในวิดีโอคือ มันนำไปสู่การอักเสบเรื้อรังตรงผนังหลอดเลือด
อืม
แล้วก็เปิดช่องให้แคลเซียมเข้าไปเกาะได้ง่ายขึ้น
ครับ
ภาวะดื้ออินซูลินเนี่ยมันมักจะมาพร้อมกับการขาดสารอาหารที่จำเป็นจำเป็นด้วย ที่มันช่วยคุมความดันโดยตรงเลย อย่างเช่นวิตามินดี แมกนีเซียม หรือว่าโพแทสเซียม
อ๋อครับ
มันก็เลยยิ่งซับซ้อนไปอีก
งั้นพอเรามองแบบนี้ว่าต้นตอคือดื้ออินซูลิน กับกรอบ glycocalyx ที่เสียหาย แนวทางแก้ไขที่วิดีโอนี้เขาเสนอก็เลยพุ่งเป้าไปแก้ตรงนี้เลย
ใช่ค่ะ ก็คือแก้ที่ต้นเหตุ เริ่มจากการปรับอาหาร
ครับ ปรับอาหารยังไงบ้างครับ
หลักๆ เลยคือเขาแนะนำให้ลดคาร์โบไฮเดรตลง ทานแบบ low carb diet
Low carb
ค่ะ แล้วก็อาจจะใช้การทำ intermittent fasting หรือ ไอ เอฟ เข้ามาช่วยด้วย เพื่อจัดการภาวะดื้ออินซูลินโดยตรง
อือหือ ควบคู่กับการปรับอาหารก็คือการเสริมสารอาหารที่มักจะขาดหรือที่ร่างกายต้องการเพิ่มเพื่อซ่อมแซม
ค่ะ ใช่เลย
ตัวแรกที่เขาเน้นเลยคือวิตามิน ดี สาม
อืม
แนะนำในปริมาณที่ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับ เพื่อให้ระดับมันฟื้นกลับมา
แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ อีกตัวที่วิดีโอเน้นย้ำเลยคือแมกนีเซียม
ครับแมกนีเซียม
ค่ะ โดยเฉพาะฟอร์มไกลซิเนตที่เขาว่าดูดซึมดี คือแมกนีเซียมเนี่ยมันทำงานคู่กับวิตามินดี ช่วยให้วิตามินดีทำงานได้ดีขึ้น
อ๋อ มันต้องใช้คู่กัน
ใช่ค่ะ แล้วมันยังช่วยเรื่องปรับสมดุลแคลเซียม ลดฮอร์โมนเครียดคอร์ติซอล ต้านอักเสบ และที่สำคัญคือช่วยซ่อมแซมเจ้าเกราะไกลโคแคลิกที่เสียหายไปด้วย
โอ้โห ประโยชน์เยอะมาก
ค่ะ แล้วก็ยังมีโพแทสเซียมอีกตัว
ครับ
ตัวนี้ก็ช่วยซ่อมไกลโคแคลิกซ์เหมือนกัน แล้วก็ช่วยปรับสมดุลโซเดียม แถมยังช่วยให้กล้ามเนื้อเรียบที่ผนังหลอดเลือดมันคลายตัว ความดันก็ลดลงได้โดยตรงเลย
โห ครบเลย
อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจที่เขาพูดถึงคือซัลเฟอร์หรือกำมะถัน
ซัลเฟอร์ จากไหนครับ
เขาแนะนำให้รับจากอาหารธรรมชาตินี่แหละค่ะ เช่นเนื้อวัวที่เลี้ยงด้วยหญ้าหรือ grass fed beef นะคะ แล้วก็ไข่แดง
อ๋อ เนื้อวัวไข่แดง
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าจำเป็นต่อการฟื้นฟูไกลโคแคลิกซ์เหมือนกัน ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะดู ขัดขัดกับคำแนะนำเดิมๆ เรื่องคอเลสเตอรอลหรือการจำกัดเนื้อแดงไข่แดงนิดหน่อยนะคะ
จริงด้วยครับ จุดนี้น่าสนใจ งั้นจะเห็นว่ามันไม่ใช่แค่เติมตัวใดตัวหนึ่ง แต่เป็นการทำงานร่วมกันของสารอาหารพวกนี้เลยนะ
ถูกต้องค่ะ เพื่อจัดการทั้งดื้ออินซูลิน ฟื้นฟูหลอดเลือดไปพร้อม ๆ กัน
แล้วเขาก็ยังแนะนำให้เลี่ยงพวกน้ำตาล แป้งขัดขาว น้ำมันพืชแปรรูปต่างๆ ด้วย
ใช่ค่ะ พวกนี้อาจจะไปกระตุ้นการอักเสบได้
แล้วก็แนะนำให้วัดความดันเองที่บ้านเพื่อดูผล
ค่ะ เป็นการติดตามผลที่ดี แล้วก็มีข้อสังเกตเพิ่มเติมนิดนึงว่า ถ้าทำทั้งหมดนี้แล้วความดันตัวบนหรือซิสโตลิกยังสูงอยู่ ก็อาจจะต้องดูปัจจัยอื่น ๆ เพิ่มเติม เช่น เรื่องความเครียด การนอนหลับ หรือแม้แต่การเคลื่อนไหวร่างกาย การเดินง่าย ๆ เนี่ยค่ะ
ครับผม เข้าใจเลย สรุปแล้วสิ่งที่เราได้คุยกันวันนี้จากแหล่งข้อมูลนี้ ก็คือมุมมองที่ว่าความดันโลหิตสูงเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่โรคที่ต้องกินยาคุมอาการไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แต่มันอาจจะเป็นผลมาจากภาวะดื้ออินซูลิน แล้วก็ความเสียหายของหลอดเลือดในระดับโครงสร้างเลย
ใช่ค่ะ คือมองไปที่ต้นตอของมัน
ซึ่งอาจจะจัดการได้โดยการปรับอาหาร เสริมสารอาหารที่จำเป็น แล้วก็ปรับวิถีชีวิต
เป็นแนวทางที่ชวนให้เรามองลึกลงไปถึงรากของปัญหานะคะ มากกว่าแค่การจัดการที่ปลายเหตุ แต่แน่นอนว่าการรับฟังข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่ง แล้วก็ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก็ยังเป็นสิ่งสำคัญเสมอนะคะ ในการดูแลสุขภาพของเราเอง
แน่นอนครับ
ทีนี้คำถามทีมไทยที่น่าคิดต่อก็คือ ถ้าสมมติว่ากลไกเรื่องดื้ออินซูลิน เรื่องไกลโคแคลิกเสียหาย บทบาทของสารอาหารต่างๆ ที่วิดีโอนี้อธิบายเนี่ยมันมีส่วนจริง การที่เราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินอยู่ วิถีชีวิตอย่างจริงจังตามแนวทางนี้ มันจะส่งผลต่อสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดโดยรวมของเราในระยะยาว ที่นอกเหนือไปจากแค่เรื่องความดันโลหิตได้มากน้อยแค่ไหน
นั่นสิครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ